รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ชลรัศมีกับ VIP
คุณผู้ชมคะหลังจากที่เมื่อวานเราได้รู้จักกับคุณต๊อบอัยยวัฒน์ศรีวัฒนประภากันไปบ้างแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันต่อถึงที่มาที่ไปของการมาซื้อทีมฟุตบอล Leicester City กันค่ะ อะไรที่ทำให้คุณวิชัยและคุณต๊อบตัดสินใจลงหลักปักฐานในทีมฟุตบอลทีมเล็กๆทีมนี้ และสามารถบริหารสโมสรจนกลายเป็นทีมฟุตบอลที่ทุกคนเฝ้าจับตามอง หาคำตอบไปพร้อมกันในช่วงหน้าค่ะ
And he wants the return. Here he is, Jamie Vardy in the clear to score again. It was never in doubt.
ชลรัศมีกับ VIP ชลรัศมีกับ VIP
ช่วงที่ 2 สนับสนุนโดย 4G Plus 4G ที่ดีที่สุดจาก TrueMove H King Power เข้าใจนักเดินทาง บริษัทขนส่งจำกัด บริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน ยิ้มได้เมื่อภัยมา
มาถึงเรื่องของฟุตบอลบ้างกำลังบริหารช่วยคุณพ่อทำ King Power อยู่ดีๆ วันหนึ่งก็มีเซอร์ไพรส์เป็นข่าวใหญ่ไปทั่วทั้งประเทศไทยว่า King Power คุณวิชัย เป็นเจ้าของสโมสรฟุตบอลมันเกิดอะไรขึ้นยังไงตอนนั้น
เกิดขึ้นเพราะว่า ท่านชอบกีฬา มากทั้ง ฟุตบอล โปโลเล่นกอล์ฟด้วยทุกกีฬาท่านเก่งหมดนะครับเห็นอย่างนั้น ด้วยความสนุกตรงนี้ท่านเคยฝันตั้งแต่เด็กๆพูดกับผม อยากมีทีมฟุตบอล ผมก็แบบโอ๊ย จะบ้าเหรอมันจะเป็นไปได้ไงนั่นคือที่ผมคิด
อา คือสมัยก่อนมันดูไกลมากเลยเนาะ
มันดูไกลมากโอ้โหเป็นทีมเจ้าของทีมฟุตบอลในอังกฤษ เป็นไปไม่ได้หรอก
แล้วทำไมถึงเลือกเลสเตอร์เพราะจริงๆตอนที่เข้าไปเนี่ยเลสเตอร์คือ ไม่ได้อยู่ในอันดับไม่คือเรียกว่า ไม่อยู่ในสายตาเลยอะ
ท่านเป็นคนชอบความท้าทายคล้ายๆกันผมก็ชอบถ้าเกิดซื้อทีมข้างล่าง ดันขึ้นข้างบนยากกว่า และ ทำได้ ไม่ง่าย
อืม
ท้าทายชอบ
อา รู้ว่ายากกว่าแต่เลือกที่จะทำในเรื่องที่ยาก
นั่นน่ะสิครับผม
<laughs> เออ
ทำไมเป็นเลสเตอร์ผมตอนเด็กๆเนี่ยคุณพ่อพาไปดูสนาม เลสเตอร์แข่งกับมิดเดิลโบร
อืม
ตอนครั้งแรกในชีวิตที่ผมไปดูสนามจริง คือเลสเตอร์เตะท่านยังบอกเลยว่าจำได้ไหมที่พาไปดูตั้งแต่เด็กก็คือทีมนี้แหละ
อืม
แต่ผมก็บอกผมจำได้อยู่แล้วเพราะมันครั้งแรกในชีวิตที่ผมไปดูบอลแบบไลฟ์
อา มันก็เลยเหมือนแบบมีความ
คือชื่อนี้ขึ้นมาเนี่ยมันไม่ต้องห่วงมันรู้จักอยู่แล้วเพราะมันตั้งแต่มันเด็ก
ทรงจำ
แล้วพาไปแล้วเห็นมาแล้วว่ามันคืออะไรทีมมันเป็นยังไงเรารู้จักดี
ในวันที่ตกลงใจ เรียกว่าเปิดดีลคุยกับเลสเตอร์คุณต๊อบอยู่ด้วยไหมคะ
อยู่หมดเลยตั้งแต่ซื้อสปอนเซอร์จนถึงซื้อทีมเนี่ยอยู่หมดเลย
อา
อยู่จนกระทั่งผมถามพ่อว่าแล้วใครจะทำเพราะว่าเราไม่เคยไปทำต่างประเทศแล้ว
อืมซื้อมาแล้วใครจะทำ ค่ะ
เรารู้เหรอ sport management จะทำยังไงใครจะคุมทีมฟุตบอลท่านบอกชี้ว่ามึงไงดู <laughs> มึงนั่นแหละโอเคครับได้ครับคือ
<laughs>
ท่านคุยกับ ตัวแทนของเจ้าของนะครับ ว่าจะซื้อสปอนเซอร์ เราก็โอเค ผมก็ไม่มีปัญหาซื้อสปอนเซอร์เขาเอาแบบเสื้อไม่ดูติด King Power ผมบอก ก็โอเคราคาแต่ว่าเมืองไทยไม่รู้จักเลยนะเลสเตอร์ผมบอกไปเพราะด้วยความที่ผมรู้อยู่แล้วว่าคนจะดูบอลอะไรถ้าไม่อยู่พรีเมียร์ลีกนี่ไม่ต้องห่วงโปรโมทไม่ได้หรอกผมบอกว่ายากมาก
อืม อืม
พอบอกไม่เราจะซื้อ เสื้อผมโอเคไม่เป็นไร ถ้าบอกงั้นพรุ่งนี้ว่างพอดีเลยไปดูที่สนามกันเพราะว่าเจ้าของเขาอยากเจอ
อืม
เขาจะซื้อสปอนเซอร์เขา ผมว่าเอาไปได้ว่างไปถึงปุ๊บสนามมันก็เป็นสีน้ำเงิน
อืม
ใช่ไหม เดินเข้าไป ขึ้นไปกินข้าวผมจำห้องได้อยู่ชื่อฟิวชั่น แล้วมันเป็นมุมเขาคงจัดไว้แล้วนะดีมากเลยมุมสวยเห็นสนามสวยมากผมก็แบบสวยท่านบอก
อืมอืม อืม
เขาชอบจะซื้อ
อืม
ผมบอกฮะ ผมก็ภาษาก็มั่วซั่วๆนะพูดจริง
<laughs>
ก็ถามเท่าไหร่แล้วคุณจะทำยังไงเขาก็บอกราคาผมก็หันมาบอกเท่านี้
อา อืม
ท่านก็ซื้อ
มีไหมต้องให้แบบคนมาดูดวงดูฮวงจุ้ยดูอะไรก่อน
ไม่มี เลย
คือเป็นเรื่องของแบบ passion ความชอบล้วน
ล้วนๆล้วนๆ เจ้าของก็คงคิดว่าเราบ้าจริงๆเพราะว่ามันมีแต่คนที่จะซื้อทีมด้วยเงินขนาดนั้นเนี่ยคงโอ้โหดูละเอียดยิบเรา เซ็นเลย
ๆวันนั้นซื้อไปที่ราคาเท่าไหร่
ประมาณ30กว่าล้านครับ
30กว่าล้านปอนด์
แต่ที่ตลกคือเซ็นวันที่12สิงหา 10วันแรกเนี่ยที่เซ็นสัญญาผมนั่งเซ็นเพราะผมคุณพ่อไม่เซ็นอยู่แล้วผมเป็นคนเซ็นเอง
<chuckles>
ผมก็ ถามว่าเอาอะไรมาให้เซ็นเพราะผมไม่รู้ผมเซ็นไอ้สัญญาที่เซ็นไปแล้ว
อืม ค่ะ
เขาบอกนี่เหรอสัญญาอะไรเพราะว่าสโมสรเนี่ยจะเปิด อีก4วันวันที่ 16สิงหาผมจำได้
อืม
ผมก็บอกแล้วไงเขาบอกว่า ต้องเซ็น เพราะว่าต้องจ่ายเงินนักเตะ ผมบอกว่าโอเคเท่าไหร่ 300,000 ปอนด์ผมอายุ25ติดเงิน 300,000 ปอนด์วันแรกที่ซื้อทีมฟุตบอล
<laughs> คือวันแรกที่ซื้อทีมนี้เป็นหนี้แล้ว <laughs>
เป็นนี่เลย 300,000แล้วผมเอ้ยแล้วที่คืออะไรหันมาพ่อแล้วเซ็นได้เถอะ <laughs> ชื่อผมโอเค ตลกดีครับตลกมันเป็นอะไรที่แบบประหลาดดีอะประหลาด
เออสรุปตอนนั้นอายุ25เป็นผู้ช่วยอยู่ของ King Power ช่วยคุณพ่อแล้วก็ต้องมาบริหารทีมฟุตบอลด้วย
ใช่ครับ
มันต่างกันไหมคะ
ต่างกันสิ้นเชิงเลยเพราะว่า ตอนที่ทำ King Power ปีแรกเนี่ย งานหลักๆก็คือตามงานให้คุณพ่อพอคุณพ่อสั่งทำนี่นะไปเข้าประชุมจัดการนี่จัดการนู่นผมก็ทำทุกอย่างจัดการเจอผู้ใหญ่เจอแขก แล้วมันต้องจำเรื่องเยอะ
อืม
ส่วนใหญ่มันจะเป็นเรื่องจำแล้วก็ ทำตามจำแล้วก็ทำตาม ทำจนเข้าโรงพยาบาลเลย
ฮะ
<laughs> จริงๆจำ
เพราะอะไรตอนนั้นมันเครียดหรือว่ามันยังไง
ผมว่ามันปรับงานไม่ทันเพราะด้วยความ manage ยังไม่เก่งยังไม่ค่อยรู้ว่างานจริงๆทำยังไงเหมือนปีแรกครับ
แล้วแบ่งเวลายังไงในที่สุดที่ทำให้ทุกอย่างมันลงตัวแล้วก็เดินหน้ามาได้ทุกวันนี้คะ
อย่างที่บอกว่า มันต้องเชื่อใจพนักงานเพราะตอนแรกผมไม่รู้ว่าคือแต่ก่อนเนี่ยทำงานตอนเรียนเนี่ยมันเหมือนกับว่าทำไมต้องให้เขาทำ
อืม อืม
เองก็ได้ ไม่ต้องไปพึ่งเลยแต่พอทำงานปุ๊บพนักงานมันเก่งหมดเลยอ่ะพนักงานผมเก่งเขามีความสามารถเขามีประสบการณ์มากกว่าผม
อืม เออ
แต่ผมไม่ใช้ผมกลับมาทำเอง มันเลยเจ๊งไง
อ
ผมืคุณไปทำแล้วผมมาดู
ม
มันก็เป็นอีกแบบมันก็ง่ายขึ้นผมก็กระจายงานบริหารคนบริหารงานบริหารเวลาง่ายเลย
ค่ะ เออ
คือแบบถอยออกมาปุ๊บ ที่คุณพ่อบอกถอยออกมามองภาพใหญ่ปุ๊บง่ายง่ายแบบง่ายง่ายเลย
เออ
คุณผู้ชมคะ ตอนนี้ก็ได้คำตอบแล้วนะคะ ว่าทำไมครอบครัว King Power ถึงได้มาซื้อทีมฟุตบอลเล็กๆ อย่าง Leicester City ส่วนช่วงหน้า ทิปจะไปถามคุณต๊อปถึงความรู้สึกของเขา หลังจากที่ได้ขึ้นไปเล่นบนพรีเมียร์ลีกกันค่ะ ว่าตอนนั้นรู้สึกยังไงกันบ้าง ติดตามได้ช่วงหน้าค่ะ
ถามแบบง่ายๆเลยนะแต่คำตอบอาจจะยาก ทำยังไงถึงทำให้เลสเตอร์ซึ่งอยู่ในแชมเปี้ยนชิพขึ้นมาอยู่พรีเมียร์ลีกได้
ก็
ชลรัศมีกับ VIP.
ชลรัศมีกับ VIP มาไกลถึงอังกฤษครั้งนี้ไม่ได้มาเล่น ๆ แน่นอนค่ะ เรามีของขวัญสุดพิเศษตอบแทนแฟน ๆ รายการโดยเฉพาะ นั่นก็คือเสื้อทีมฟุตบอล Leicester City ของแท้ พร้อมลายเซ็นนักเตะของ Leicester City ยกทีมค่ะ มอบให้กับคุณผู้ชมผู้โชคดีหนึ่งท่าน ติดตามรายละเอียดลุ้นรับของรางวัลสุดพิเศษได้ทาง Facebook Fanpage โอกาสแบบนี้ไม่ได้มาง่าย ๆ ห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะ